สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการ Talk About Football นะครับ เย้ สำหรับแฟนแมนยูนะครับวันนี้แฟนแมนยูนอนหลับฝันดีแล้วนะครับพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สดใสมีความสุขแน่นอนนะครับการันตีโดยอีริกเทนฮากนะครับ แมนยูชนะแล้วนะครับ แมนยูชนะแล้ว ยินดีด้วยนะครับจะชนะลูตันชนะอะไรก็ได้ผมบอกเลยนะเอาแค่นี้ แฟนแมนยูสบายแล้วเรารู้กันดีเพราะอะไรรู้ไหมอันนี้พูดขำๆนะเพราะอะไรทำไมแฟนแมนยูถึงรอดตาย
พูดไม่ชนะ
พอลิเวอร์พูลเสือกเสมอลูตันไง วันนี้ขิงยากหน่อยนะครับ แมนยูชนะแล้วนะครับแต่ถือว่าเป็นชนะที่เอาตรง เสมอ 0-0 ได้อะเกมเนี้ยนะครับเสมอ 0-0 ได้จริงๆนะเกือบอะแต่โอเคอะเพราะลูตันมันก็ไม่ได้ง่ายนะมันได้กำลังใจมาจากแมตช์ที่แล้วด้วยแหละอ่ะ ก่อนอื่นเรามาขอบคุณสปอนเซอร์เราก่อนครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับเติมเต็มคำว่าเพื่อนนะครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับพรุ่งนี้ แมตช์ลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ด ใครที่เป็นแฟนเอาจริงๆกูไม่ต้องชวนแฟนแมนยูไปดูหรอกกูเชื่ออยู่แล้วพวกแฟนแมนยูไปแน่นอน ทั้งแฟนลิเวอร์พูลวันนี้ประชาสัมพันธ์ไปเลยแล้วกันไลฟ์แมนยูเนี่ยอาจจะเข้ามาน้อยหน่อย ทุกคนนะครับถ้าใครเป็นแฟนคุณจะเป็นแฟนทีมอะไรก็ได้แต่คุณเป็นแฟนทีมชาติไทยกันหมดแหละนะครับมีใครเป็นแฟนทีมชาติไทยบ้างก็กด9มาให้ดูหน่อยสิแม่งต้องภูมิใจในชาติเราหน่อยดิวะ ผมจะมีตั๋วนะครับไทยจีนมาแจกนะครับก็ ลองไปดูได้นะไม่ใช่สะพานนะครับแจกตั๋วฟุตบอลไทยเจอจีนหวังว่าไทยจะชนะนะ หวังว่าไทยจะชนะจริงๆเราจะได้ไปบอลโลกแล้วเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เจมมึงอย่าทำอย่างนี้มึงไม่รักชาติเหรอขำได้ไง นะ ไม่ต้องห่วงนะถ้าใครงงว่าพี่ใส่หมวกทำไมผมทรงผมผมก็โอเคอยู่นะ ไม่ได้อะไรแต่คือที่ผมใส่หมวกเพราะว่า กูเปิดแอร์เย็น นะครับแม่งหนาว แล้วก็คนจะต้องบอกว่าพี่ทำไมไม่ลดแอร์เพราะว่าผมเป็นคนโรคจิตนะครับผมชอบให้ห้องเย็นๆผ้าห่มหนาๆผมไม่ชอบผ้าห่มบางๆแล้วห้องร้อนๆนะครับ feeling เดียวกันนะครับผมชอบให้เปิดแอร์เย็นแต่ว่าใส่หมวกเก็บความอุ่นไว้นะครับเรามาพูดถึง line up ก่อนดีกว่านะครับ ฝั่งของทีมเยือนลูตันนะครับมาในแผน 3-4-2-1 นะครับโกเป็นคามินสกี้นะโอโชล็อกเยอร์นะครับแล้วก็เมงกี้เป็นเซนเตอร์3ตัวนะครับอัลฟี่ดอตตี้กับอิซาคาโบเร่นะครับเป็นวิงแบ็กซ้ายขวาและรอสบาร์คลีย์กับนาคัมบ้าเป็นคู่เซนเตอร์มิดฟิลด์นะครับออกเบนเน่อันดรอสทาวน์เซน senior นะครับต้อง senior แล้วนะครับเพราะว่าแกมีลูกเป็น junior ไปแล้ว แล้วก็กองหน้าเป้าเป็นคาร์ลตันมอริสนะครับส่วนฝั่งของแมนยูนะครับมาในแผน 4-2-3-1 นะโกไปอันเดรโอนาน่านะครับแบ็คขวาดาโลแบ็คซ้ายเรกูลอนนะครับ ผม happy มากเลยที่ไม่เอาลินเดเลฟไปยืนแบ็คซ้ายนะครับแฮร์รี่แม็กควายกับพี่เลิฟนะครับเป็นคู่เซนเตอร์สกอตแม็กทอมเน่นะครับคู่กับเอริเซ่เป็น holding midfield นะครับคาเซมิโร่แม่งเจ็บอย่างที่ผมบอกอ่ะไม่รู้จะเอาลงแมตช์เจอนิวคาสเซิลทำไม ต่อท่านผู้ชมต้องบอกพี่แต่ว่ายูโรป้า คาราบาวนะครับคาราบาวครับเนี่ยมันก็ต้องตั้งใจเล่นถ้ามึงตั้งใจเล่นนะมึงเอาตัวจริงลงเยอะกว่านี้อันนี้มึงเอาแบบ คาเซมิโร่ไปยืนคู่กับใครไม่รู้จำไม่ได้แล้วนั่นน่ะไม่รู้มันเปลืองอ่ะโอ้โหน่าเสียดายมากแล้วเนี่ยก็เจ็บไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวรุก3ตัวนะครับแรดฟอร์ดบูโน่เฟอร์นันด์สกานาโชและกองหน้าเป้าเป็นรัสมุสฮอยลุนนะครับเริ่มเกมมาบอกเลยนะครับแมนยูแม่งเกือบทำประตูได้แต่ฮอยลุนแบบ ซวยอ่ะเฮียมัน จะมาบอกว่ามันไม่คมก็ไม่ได้คือมันยิงมันแบบห่างกันเมตรเดียวอ่ะไม่ถึงด้วยยิงเข้าไปเสร็จปั๊บแม่งก็คือโดนโกเซฟมาน่าเสียดายจังหวะนั้นอ่ะผมเชื่อแล้วแฟนแมนยูหลายคนคิดในใจเสียวขึ้นมาทันทีเลยโอ้โหเฮียไม่ใช่วันของกูอีกแล้วนะครับแล้วผมเนี่ยเลือกฮอยลุนทีไรแม่งไม่เคยยิงในแฟนตาซีฟุตบอลให้กูเลย เลือกแม่งทุกสัปดาห์ไม่ยิงพอกูไม่เลือกยิงนะครับ feeling นั้นเลย อดได้แต้มอีกแล้วจริงๆเราต้องเปลี่ยนแล้วนะแต่ผมไม่อยากเปลี่ยนเพราะอะไรวะไม่รู้ท่านผู้ชมเป็นผมเปล่าผมไม่อยากจะต้องเปลี่ยนหลายรอบแล้วแต่คือ กูไม่กล้าเปลี่ยนเพราะถ้าหมูกูเปลี่ยนไปแล้วเฮียฮอยลุนแฮตทริกขึ้นมามันเสียดายเข้าใจว่าแบบ7วัน7สัปดาห์ติดไม่ยิงพอกูเปลี่ยนออกปั๊บเชื่อกูแม่บาปบุญแม่งยิง2ลูกยิงแฮตทริก จ่ายอีกหนึ่งด้วยให้กูช้ำใจเล่นมีใครเคยเป็นไหมมีใครคิดเหมือนผมบ้างไหมกด9มาแล้วกันนะครับแต่นั่นแหละจังหวะแมนยูอ่ะวันนี้มันก็มีปัญหาเดิมอีกแล้วเว้ยปัญหามันคือมันแต่วันนี้มันดีอย่างนึงนะผมขอชมแมนยูอย่างนึงเลยว่าก็คือ แมตช์อื่นเนี่ยแมนยูมันไม่ค่อยพยายามปั้นกองหน้ามันพยายามที่จะเล่นแบบออกทางปีกแล้วปีกก็พยายามจะแบบหวงบอลเกินไปแต่วันนี้นักเตะหลายคนดูเหมือนตั้งใจจะปั้นกองหน้าแต่พอมันเป็นอย่างนั้นมันเหมือนมัน compensate เกินไป เหมือนแบบกูไม่ค่อยได้ปั้นกองหน้ามาแต่วันนี้กูอยากจะปั้นกองหน้าหน่อยมันก็พยายามที่จะยัดทุกอย่างเข้าไปตรงกลางเกินไปกลายเป็นว่าเร็วเกินไปฟุตบอลมันเกี่ยวกับ balance มันเหมือนกับทีมที่เล่นเกมรุกอย่างเดียวอ่ะมันก็ไม่ดีเพราะหลังมึงจะรั่วมากๆแต่พอเราแบบเอ้ยเฮียทีมกูหลังรั่วถ้าสมมุติกูเล่นแบบอ่ะงั้นรับให้แน่นเลยมันก็จะสร้างเกมรุกไม่ขึ้นฟุตบอลมันอยู่ที่ balance balance ที่ดีที่สุดในมุมมองผมในบอลยุคนี้นะคือ 60 40 65 35 คือมึงเล่นรับอยู่นะยังรับแน่นอยู่แต่ควรจะไปเอียงไปทางเกมรุกประมาณสัก 60% หรือ 65% ผมว่ามันกำลังเหมาะสม ถ้า compare ง่ายๆก็คือถ้าสมมติคุณไปเล่นรับ 80 เล่นเกมรุก 20 แม่งคือคุณจะไม่มีทางได้แบบได้เงยหน้าขึ้นเลยเพราะว่าทุกครั้งที่คุณ เก็บบอลได้แย่งบอลได้เนี่ยตัวคุณยังอยู่นี้อยู่กว่าจะปั้นขึ้นไม่ได้มันเสียเวลานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่าแมนยูมาเสียตรงที่มันแบบ มันใช้ มันเหมือนมันน่าจะโดนบ่นมา แล้วก็เห็นในแมตช์แชมเปี้ยนส์ลีกที่แพ้โคเปนฮากอ่ะเหมือนแบบแมนยูแบบฮอยลุนพอได้โอกาสก็คือทำประตูได้ แล้วก็เริ่มเกมมามันเหมือนเกือบได้ประตูแล้ว มันก็เลยรู้สึกว่าเราควรจะต้องเริ่มปั้นเพื่อนเราที่เป็นกองหน้าเป้าแล้วแหละ นึกออกว่าคือมันควรจะรู้สึกอย่างเงี้ยได้นานแล้ว แต่พอมันเริ่มเล่นไปมันเหมือนพยายามจะยัดเยียดเกินไป มันก็เลยเหมือนแบบทำให้จังหวะของเกมมันเสีย ผมว่าแมนยูตอนนี้ปัญหามันเลย มันไม่มีอะไรหรอก นักเตะก็ดีเอาตรงๆอ่ะต่อให้คาซิมิโร่เจ็บไปตอนนี้ผมว่ามันมีนักเตะอย่าง แม็กทอมิเนที่ช่วงนี้ถือว่าเล่นโอเคนะ ไม่ได้แย่นะ ถือว่าเล่นได้โอเคเลยคริสเตียนเอริกเซ่มันดีอยู่แล้วนะครับ วันนี้มีอาการบาดเจ็บไปด้วยนะครับบรูโน่เฟอร์นันด์พวกนี้มันของดีทั้งนั้นน่ะกานาโชแรดฟอร์ดดาโลหลายคนไม่ชอบเพราะว่าบางทีมันจ่ายบอลไม่มองบ้างแล้วจ่ายเสียง่ายแล้วโดนสวนกลับมาก็มีแต่โดยรวมมันก็ถือว่าเล่นได้ดีอยู่นะเรกูลอนผมว่าก็ทำได้ดีแม็กควายลินเดเลฟเป็นเซนเตอร์ที่ดีมากเลยนะช่วงนี้ไว้ใจได้อยู่พอประมาณเลยแหละนะครับมันไม่ได้เลอะเทอะมากตรงๆนะแล้ววันนี้ผมว่าแม็กควายกับลินเดเลฟเล่นดีมากเลยนะครับ โอนาน่าหลังจากที่ไปเจอโคเปนฮากแล้วชนะ 1-0 และเซฟจุดโทษได้ที่แม็กควายมงอ่ะผมว่าตั้งแต่วันนั้นมาโอนาน่าก็เซฟเยอะมากมีใครคิดเหมือนกันไหมกด 4 มาแล้วกัน อ้าวไทโยมาซะแล้วนะพาราเมศแหม ตอนนี้นะครับพวกกรุ๊ปทัวร์ที่ไปกับเราที่ไปดูแมนยูแพ้ <laughs> ดาร์บี้แมตช์แมนซิตี้ 3-0 เนี่ยก็นั่ง ดื่มกันอยู่แล้วก็นั่งดูบอลสดกันแล้วก็ชิลกันแต่ไม่มีกูเพราะกูต้องมาไลฟ์ที่นี่นะครับก็สนุกกันแน่นอนไทโยนะครับนี่ สวัสดีพวกเขาหน่อยนี่คือท่าในแก๊งนะครับลองเดาดูว่าท่าอะไร
ขอบคุณอาร์เจนตินาด้วยนะครับ 179
อ๋อขอบคุณนะครับอาร์เจนตินา นะครับสำหรับ179 บาทนะครับ
ไปเยือนตุรกีไม่มีคาเซกับแรดคิดว่าไหวไหมครับ
ไปเยือนตุรกีไม่มีคาเซกับแรสหมายถึงแรดฟอร์ดอะเพราะโดนใบแดงอะนะ ไอ้ไม่มีแรสอะผมว่าน่าจะช่วยทีมได้ช่วงนี้นะเอาตรงเลยมีใครคิดเหมือนผมกด9ใครคิดไม่เหมือนกด1ได้ ไม่มีแรสอาจจะช่วยได้แล้วแรสเนี่ยที่อาจจะได้พักในแชมเปี้ยนลีกนั้นไปก็อาจจะช่วยเขาในเกมลีกก็ได้เพราะเขาจะได้พักได้ จังหวะ reset ปล่อยเด็กลงเหอะผมว่ามันมีความกระหายมากกว่าตอนนี้แรสไม่มีความมั่นใจดูมันยิงวันนี้ดินะครับแต่ไม่มีคาเซ่ผมว่าสำคัญเพราะว่ากองกลางแมนยูแม่งคือแบบ ฝ่อโคตรง่าย มันไม่ค่อยสู้อ่ะคาเซมิโร่คือแม่งสู้แล้วมันมี mentality ของแชมป์ แล้วคุณไปเจอตุรกีอ่ะอย่างที่ผมเคยพูดอ่ะ แม่งคือแบบนรกดีๆนี่เองผมไปเที่ยวตุรกีไม่ได้ไปดูบอลนะเว้ยกูแค่ขับผ่านข้างหน้าสนามแล้วผมซื้อจานอ่ะมาฝากไอเลเซอร์เบนซ์ตอนนั้นเป็นจานเบสิกตัสอ่ะไม่มีคนมาบอกกูเฮ้ย มึงซื้อจานไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเก็บไปเลยออกไปเลยด่ากูแล้วอ่ะ คือเหมือนว่าไอ้สักกูนักท่องเที่ยวกูซื้อจานไปฝากเขา มึงหัวรุนแรงใส่กูแล้วไม่ใช่อาทิตย์มีบอลด้วยนะช่วงนั้นน่ะปิดฤดูกาลอยู่อะ หัวร้อนโคตรอ่ะเพราะฉะนั้นอันตรายมากนะคุณไปเยือนตุรกีเนี่ยอย่าคิดว่าคุณจะสบายนะครับนักเตะแมนฯยูในยุคก่อนๆยังเหนื่อยเลยนักเตะเชลซีในยุคก่อนๆยังเหนื่อยเลยผมจำได้มีครั้งหนึ่งเนี่ยเชลซีเจอกาลาตาสลาย เชลซีลงจากเครื่องบินไปอ่ะแม่งมีคนเอาแบบเสื้อเชลซีใส่หุ่นไล่กาแล้วไปเผาที่ airport ตอนต้อนรับอ่ะ ที่ไม่แน่ใจว่าที่ airport ว่าน่าใช่อ๋อไม่ใช่ airport ไม่ใช่ airport เผาที่ ลงจากรถบัส ทีมแบบรถบัสเชลซีมาเดินลงมาเจลูก้าวิลลี่เดินลงมาเสร็จปั๊บเจลูก้าวิลลี่เห็นแม่งเผาเสื้อเชลซีอยู่แม่งถอยกลับเข้าไปไปดึงเดนิสไวท์แบบมึงลงไปก่อนเลยเพราะเดนิสไวท์กัปตันทีมแล้ว ตัวบวกด้วยเดนิสไวท์ลงไปยังคิดในใจเลยไอ้สัตว์ เจลูก้ามึงเล่นอย่างนี้กับกูเลยเหรอมันอันตรายมากนะครับที่ ตุรกีอ่ะและที่ผมชอบสุดก็คือ แม่งมีป้ายไว้สมัยก่อนเขียนว่ามึงอยากได้3แต้ม มึงเอาไปเลยแต่มึงต้องทิ้งชีวิตมึงไว้ที่นี่ โคตรชอบเลยแม่งโคตรเถื่อนอ่ะ และแม่งจุดเผาทีนึงกูนึกว่าแบบโอ้โห ไม่รู้ว่าคนตุรกีแม่งเล่นลอยกระทงด้วยไอ้เหี้ยแม่ง จุดพลุกันทั้งสนามนรกดีๆนี่เองอ่ะแม่งเขียนว่า Welcome to hell อย่างเงี้ยยินดีต้อนรับสู่นรก เพราะฉะนั้นนะครับไม่มีคาเซผมขอตอบเลยว่าโคตรอันตรายนะครับเหนื่อยแน่นอนนะครับขอบคุณนะคุณเบนซ์ชาวลิตนะครับซัม member 11 เดือนนะครับ แฟนตัวยงซะด้วยนะครับแม็กควายดูดีขึ้นเลยครับใช่แม็กควายดูดีขึ้นนะครับเรากด65สายมูให้กับแม็กควายหน่อยแล้วกันไปรัวๆเลยถือว่าเขาทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะครับแต่นั่นแหละพอแมนยูอ่ะมันทำประตูไม่ได้มันก็เริ่มกดดันไปเรื่อยมันมีหลายจังหวะมากนะวันนี้อย่างเช่นจังหวะกานาโชผมแบบเอาแค่2จังหวะมาให้ท่านผู้ชมดูเลยก็ได้ จังหวะกานาโชได้บอลที่แบบนักเตะของฝั่งลูตันอ่ะมันเสียแบบ positioning แล้วอ่ะ แผงนี่คือมั่วแล้วโล่งเลยนะเว้ยชมเลยนักเตะแมนยูจำไม่ได้ว่าใครที่จ่ายไปจ่ายเสร็จปั๊บนี่คือหลุดไปเลยนะ กานาโชได้บอลน่ะ ถ้า ผมบอกท่านผู้ชมจะเชื่อหรือเปล่าว่าเชื่อไหมว่าถ้าแมนยูในช่วงฟอร์มดีนะประตูนั้นน่ะเป็นประตูไปแล้วกานาโชแตะทีเดียวยิงเลยอันนี้ผมว่ามันเน้นเกินไปเว้ยกานาโชได้บอลเสร็จปั๊บแตะ มันมีเวลาเยอะมากนะเว้ยคือผมพุ่งตรงคือ3วิเต็มๆอ่ะแบบได้บอลเสร็จปั๊บ1 2มึงจะแล้วก็จะแตะหลบเกินไปมันเหมือนแบบสมองมันตันอยู่อ่ะมันคิดไม่ออกตอนนั้นว่าจะทำอะไรดีแล้วมันไม่กล้าทำแล้วกว่าจะยิงโอ้โหแบบโดน goal save ได้มีใครคิดเหมือนกันไหมกด1มาแล้วกันในจังหวะนั้นน่าเสียดายมากแต่ถ้าเป็นจังหวะที่แบบแมนยูกำลังฟอร์มดีนะโป้งหายแล้วนะครับและอีกจังหวะหนึ่งที่ผมรู้สึกเหมือนกันเลยคือจังหวะแรดฟอร์ดได้บอล แบบท่านผู้ชมที่เป็นกองหน้าน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วอะ แรชฟอร์ดแม่งแทนที่มันจะใช้เหมือนแบบฝั่งแบบสมมตินี่คือเท้าอ่ะฝั่งตรงเนี้ยแตะบอลหรือว่าใช้ฝั่งเนี้ยแตะบอลแล้วค่อยยิงใช่ป่ะแม่งคือเหยียบบอลอ่ะเหมือนแบบ คือไอการเหยียบบอลพวกนี้มันมีการทำแบบว่าพวกนักกองกลางทำแต่ก่อนเปิดกองกลางทำก่อนยิงไกลมันมีอยู่แล้วที่เอา ปุ่มสตาร์ทไป เหยียบบอลเพื่อแตะบอลก่อนอ่ะ แต่ touch มันจะไม่ดีเท่าตรงฝั่งหนังตรงฝั่งหนังสังเคราะห์ข้างบนถูกไหมแรชฟอร์ดแม่งทำอย่างนั้นในเขตโทษอ่ะ แล้วกว่าจะแบบมันกว่ามันจะง้างยิงโอ้โหมันแบบเสียเวลาเยอะมากในการยิงมันผมว่ามันไม่ไหลลื่นแล้วมันเก่งเก่งกลัวกลัวอยู่น่าเสียดายมันมีหลายจังหวะมากที่แมนยูควรได้ประตูแล้วก็เอาตรงๆวันนี้ลูตันมันก็โต้กลับได้ดีนะแต่คือมันก็ยังดูเหมือนไม่จัดจ้านเท่ากับวันที่เจอลิเวอร์พูลนะผมว่า วันนั้นมันเล่นรับแน่นมากวันนี้ก็เล่นรับแน่น แต่แค่จังหวะสวนจังหวะอะไรอย่างเงี้ยผมว่าแมนยูก็ต้องชมแมนยูว่าแมนยูไม่ได้ปล่อยโอกาสอะไรหนักๆให้กับลูตันมากนะครับ จนลูตันเปลี่ยนชงลงมาผมว่าชงแม่งของดีนะเว้ยตอนอยู่แมนยูผมเข้าใจเว้ยมันเป็นเด็กที่แบบมันก็ต้อง เล่นให้แมนยูกับเล่นให้ลูตันมันคนละเรื่องอะนะความกดดันมันก็คนละเรื่อง แต่ผมว่าในอนาคตคือมันเป็นเด็กมีของอ่ะมันเล่นแบบมันวิ่งโคตรเลยนะโคตร box to box เลยอ่ะแบบวิ่งขึ้นลงตลอดอ่ะผมว่าตอนเนี้ย แมนยูก็ยังมีฮันนิบอลอยู่ฮันนิบอลนี่ดีนะเล่นไปเรื่อยผมว่าโอเคแค่บางจังหวะที่ฮันนิบอลบางทีมันยังต้องใช้ การเติบโตมากกว่านี้เหมือนประสบการณ์มากกว่านี้คือจังหวะเข้าโง่ๆยังมีอยู่จังหวะพรวดๆยังมีอยู่จังหวะแบบบางทีมึงแบบ feeling passion มาเต็มเกินไปแล้วเริ่ม act art อ่ะเหมือนแบบมึงจะไปบวกเขาอย่างเดียวเลยอ่ะนะครับถ้ารอยคินเล่นอยู่นี่รอยคินคงบอกไอสัตว์น้องใจเย็นเบาได้เบาหน่อยน้อง มันเหมือนมันแบบมีปิดกับเปิดอ่ะมันไม่มีแบบไม่มีคันเร่งอ่ะมันไปเต็มที่อ่ะ ตลอดเวลานะครับใส่เต็มข้อ feeling นั้นนะครับแต่จริงๆวันนี้แมนยูอ่ะจังหวะ ผมก็ บอกเหมือนเดิมว่าปัญหาเดิมนะครับปัญหาแมนยูคืออะไรอย่างที่ผมบอกมันไม่มีความมั่นใจ แล้วก็มันยังไม่รู้เลยว่า ระบบที่แมนยูควรจะเล่นคืออะไร พอเล่นแบบนี้ไปเสร็จทำไม่ได้แมนยูก็คือจะมาเจอปัญหา step 2ก็คือพอเล่นแบบ ระบบที่มันเล่นอยู่ตอนนี้ แล้วทำไม่ได้อะไม่รู้จะแก้แบบไหนก็คือยังทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆแล้วก็เริ่มเป็นกลายเป็นว่าเหมือนแบบนักเตะแต่ละคนก็ต่างคนต่างเล่นต่างคนต่างลองจังหวะกันมันก็เลยกลายเป็นเริ่มออกทะเลในบางช่วงได้ ปัญหาแมนยูถ้าจะแก้ก็คือผมว่าระบบเนี่ยผมไม่ซีเรียสมากผมว่าระบบเนี่ย ถ้ามันเล่นไม่ได้มันต้องเปลี่ยนได้ ปัญหาที่ผมจะพูดถึงคือ step 2เนี่ยแหละ step 2คือพอมันทำแบบเล่นระบบที่มันเล่นอยู่แล้วมันเล่นไม่ได้มันจะต้องมีแผน2ที่เราเล่นแบบนี้ละกัน เทนฮากส่วนหนึ่งก็ต้องเป็นคนที่บอกให้เปลี่ยนให้เล่นให้อะไรอย่างเงี้ยคือต้องเตรียมไว้ต้องซ้อมกันไว้ว่าถ้าเกิดแบบนี้ขึ้นนะมึงมาแผน2เดี๋ยวกูสั่งเองหรือว่าถ้าแบบมีจังหวะภาพแบบนี้ต้องมีคนนึงที่เป็นผู้นำนะครับสมมุติคาซิมิโร่ไม่จ่ายเป็นคาซิมิโร่แต่เป็นบรูโน่ก็เป็นได้นะครับมึงแบบมึงได้รับมอบหมายให้แบบมึงต้อง แบกทีมมึงก็ต้องทำอ่ะบรูโน่เป็นผู้นำอ่ะ ก็ต้องแบบพยายามเราเล่นแบบนี้ใจเย็นๆหน่อยเราลองเล่นบอลกับอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาในเกมเพื่อจะได้พยายามหาประตูได้หรือว่าคุมจังหวะเกมรับได้หรือว่าพยายามเก็บสกอร์ได้ผมว่าพวกนี้คือปัญหาหลักๆเลยของแมนยูนะครับที่แมนยูต้องหา แผน2แผน3ที่จะเอาไว้แก้เกมในเกมแล้วเหมือนแบบเล่นอีกแบบนึงได้ถ้าวันนี้คุณเล่นแบบเดิมที่คุณเล่นประจำแล้วเล่นไม่ได้คุณต้องแก้ให้ได้นะครับคิดเหมือนกันกด9นะครับใครคิดไม่เหมือนก็กด1มาได้นะครับ แล้วก็ปัญหาเดิมอีกอันหนึ่งก็คือแรดฟอร์ดต้องพยายาม หาฟอร์มตัวเองให้ได้ แล้วก็ถ้ายังหาไม่ได้อยู่ ก็พยายามเล่นช่วยทีมไปก่อนไม่ต้องรีบที่จะยิงไม่ต้องรีบที่จะอะไรคือเล่นง่ายๆไปก่อน คือตอนนี้ผมบอกเลยนะส่วนหนึ่งที่มันยิ่งทำให้แรดฟอร์ดขุดตัวเองลงไปในหลุมลึกลงลึกลงลึกลงไปเรื่อยเนี่ยคืออะไรรู้ป่ะ รู้ไหมเจมส์ส้ม ทำไมแรดฟอร์ดมันถึงแย่ลงเรื่อยๆรู้ป่ะ
ทำไมพี่
เพราะว่า พอมันยิงไม่ได้พอมันเล่นไม่ค่อยดีมันก็อยากที่จะเล่นดีเข้าไปอีกพอมันอยากเล่นดีเข้าไปอีกมันก็ไม่ค่อยจ่ายมันก็ไม่ค่อยเล่นง่าย มันก็พยายามจะไปจะไปจะไปจะดื้อไปเรื่อยพอมันดื้อไปเรื่อยเสร็จท่านผู้ชมมันเกิดอะไรขึ้น คู่ต่อสู้ก็รู้ไงว่ามึงได้บอลมึงมาแน่นอนกูก็เข้าประกบมึงมึงได้บอลเสร็จปั๊บกูเข้าไปประกบมึงเลยกูซ้อนรอซ้อนมึงเลยมันก็ไปยากแต่ถ้ามุนแรดฟอร์ดลองคิดดูเหมือนที่ผมพูดประจำอ่ะ ที่ผมเคยบอกว่าผมดูอ่ะตอนไมเคิลเราดูมันสอนบอลน่ะมันเป็นวิดีโออ่ะมันบอกว่าเนี่ยครั้งแรกผมได้บอล ผมไปกองกลางผมจ่ายก่อนเลย ครั้งที่สองผมได้บอล ผมก็มองเพื่อนแล้วผมจ่ายกลับไปเลย ครั้งที่สามผมได้บอล ผมก็มองข้างบนผมก็เปิดบอลยาวไปให้เลยครั้งที่สี่ผมได้บอลผมก็จ่ายกลับไปเลยแต่พอครั้งที่ห้าผมได้บอลเนี่ย แล้วผมมองไปทุกคนก็จะถอยแล้วแล้วก็วิ่งไปรู้แล้วคิดว่ากูจะจ่ายแล้วกูเลี้ยงตัดเข้าไปแล้วยิงเลยนะครับมันคือจังหวะที่แบบแทนที่เราจะมี แทนที่เราได้บอลแล้วเลี้ยงทุกครั้งแทนที่เราได้บอลออกปีกทุกครั้ง ติด after burner เลี้ยง ติดโบไปเลยอย่างเงี้ย บางทีคุณอาจจะแบบเล่นง่ายไปเรื่อยเล่นง่ายไปเรื่อยก็ได้แล้วจังหวะที่แบบจังหวะนี้กูว่ากูไปเองดีกว่าเกิดว่าจังหวะมันเปิดมึงไปเลยมันทำให้คู่ต่อสู้มันเดาทางไม่ถูก เหมือนที่ผมเพิ่งพูดไปในแมตช์ที่แล้วอ่ะ ใช่มัน unpredictable กว่ามีใครคิดเหมือนกันไหมกด2มาแล้วกันนะครับแมตช์ที่แล้วที่ผมไลฟ์วูฟกับสเปอร์ผมก็พูดถึงเหมือนกันแบบไอ้เฮียคูลูเซฟสกี้อ่ะมันทักษะดีมากนะเว้ยแต่มันเสียอย่างเดียวเว้ยถ้าผมเป็นโค้ชนะผมจะบอกเลย คูลูเซฟสกี้มึงซ้อมกับทีมเนี่ยสัปดาห์ละ3ครั้งอีก2ครั้งนะมึงไปซ้อมกับไอ้เฮียนี่เลยกับไอ้คนที่พยายามทำให้สตาฟโค้ชอีกคนที่ทำให้มึงยิงเท้าขวาได้เปิดเท้าขวาแม่น มึงต้องซ้อมเพราะ มึงไม่จำเป็นที่จะต้องเท้าขวาแบบดีมากก็ได้อะแต่ขอให้มึงยิงได้กับเปิดดีๆได้อะ ผมว่ามันจะทำให้มัน unpredictable มากขึ้นนักเตะคู่ต่อสู้ที่เป็นกองหลังอ่ะดักทางไม่ค่อยได้ไม่อย่างนั้นนะไอ้เหี้ยแม่งไปขวาตันตลอดมึงตบเข้าซ้ายตบเข้าซ้ายยิงอย่างเดียวเขารู้ทางหมดแล้วนะครับผมว่าน่าคือปัญหาของแรชฟอร์ดตอนนี้ผมแค่อยากให้แรชฟอร์ดมันเริ่มเล่นสบายๆจ่ายบอลง่ายๆไปก่อนไม่ต้องอะไรมากวิ่ง ดึงตัวประกบคือบางทีเราไม่จำเป็นต้องได้บอลตลอดที่จะช่วยทีมนะครับเราไม่จำเป็นต้องได้บอลเอ้ยเราไม่ได้บอลเราก็ช่วยทีมได้ทำไมคุณไม่คิดจะวิ่ง หลอกเพื่อไม่ต้องจ่ายก็ได้ดึงตัวประกบไปอะไรอย่างเงี้ยเล่น one two วิ่งลงมาเล่นสั้น บูโน่จ่ายมามึงชิ่งคืนบูโน่เลยแล้วมึงพยายามวิ่งหลอกไปเฮียฮอยลุนอาจจะโล่งขึ้นก็ได้แต่แทนที่มึงจะกางมุ้งรอบอลและอยากจะเป็นพระเอกในการที่จะได้บอลตลอดเนี่ยไม่เล่นง่ายวะ นะครับนั่นคืออีกปัญหาหนึ่งนะครับแล้วก็โดยรวมเลยผมว่า อย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรนะบางคนอาจจะโทษเรื่องระบบอย่างเดียว แต่ผมว่าตอนนี้มันคือความมั่นใจแมนยูที่มันยังไม่ได้ดีมากนะวันนี้จริงๆไม่ได้สำคัญอะไรเลยสำคัญอย่างเดียวเลยมึงได้3แต้มมาแมนยูกลับมาชนะแล้วนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็เดิน step ต่อไปแมนยูไม่จำเป็นที่จะต้องกระโดดก้าวเดียว10ก้าวคือแบบ10ขั้นมึงขึ้นทีละขั้นทีละก้าวไปเรื่อยอ่ะมึงชนะแมตช์นี้แล้วแมตช์หน้ามึงลืมแมตช์นี้ไปเลยแมตช์ลูตันมึงลืมไปเลย มึงกลับมาเอาตั้งใจแมตช์หน้าเพื่อจะเอาชนะ 1-0 2-0 หรืออะไรก็ได้พยายามไม่เสียประตูพยายามยิงประตูให้ได้แล้วพยายามเก็บสกอร์ให้ได้เพื่อเก็บ3แต้ม แล้วก็หยุดแล้วก็ลืมแมตช์นั้นไปแล้วก็ไปแมตช์ที่3เก็บทีละ step ไปเรื่อยเพื่อสร้างความสม่ำเสมอสร้างความมั่นใจให้ตัวเองก่อนแล้วทุกอย่างเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองนะครับผมว่า วันนี้อย่างน้อยก็ ผมว่าสำคัญสุดคือไม่แพ้จริงๆนะผมว่าสำคัญที่สุดแล้วแล้วก็ได้3แต้มมานะเนี่ยโอเคเลยนะแมนยูถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่โอเคนะไม่ได้แย่อะไรมากมายนะครับเพราะว่านี่ยังต้นฤดูกาลอยู่นะครับยังมีตั้งเยอะนะครับมีโอ้โห เกิน2/3อีกอะนะครับเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งไปซีเรียสมาก เอาให้ฟอร์มมันกลับมาดีก่อนเพราะว่านักเตะแมนยูมันดีเชื่อดิเดี๋ยวพอฟอร์มมันกลับมาดีนะไอสัตว์แรชฟอร์ดยิงระเบิดเถิดเทิงเลย ฮอยลุนสบายเลยมึงคราวนี้บูโน่เล่นกันอย่างเทพเลยกองหลังทุกคนกำลังไปได้ดีหมดเลยอะปัญหาแมนยูไม่ใช่ว่าชนะทีมอื่นไม่ได้ปัญหาแมนยูไม่ใช่ว่าเล่นแย่ อย่างเดียวปัญหาแมนยูคือแม่งไม่มีความสม่ำเสมอและมันชอบตกนะครับขอบคุณแจ็คโก้นะครับสำหรับ400 บาทนะครับ ปัญหาแมนยูหลักๆเลยคือ มึงชนะได้ทุกทีมจริง มึงชนะติดต่อกันได้ 7-80 แมตช์ได้ แต่พอมึงไปอ่ะมึงไปยาวเลยเฮีย มึงไม่ได้ไปแมตช์เดียวแพ้แมตช์หนึ่งเสมอแมตช์หนึ่งแล้วกลับมาชนะ 7-8 แมตช์ต่อมึงคือมึงชนะ 7-8 แมตช์ได้แต่พอมึงแพ้เสมอนะมึงแพ้แพ้เสมอชนะ1แมตช์แล้วกลับมาแพ้แพ้เสมอแล้วก็มาชนะอีก1แมตช์แล้วก็แพ้แพ้แพ้เสมอแพ้อย่างเงี้ยไม่ได้ แล้วมันเป็น loop นี้ตลอดต้องหลุดพ้นจาก loop นี้ได้แล้วไปปฏิบัติธรรมบ้างแมนยูเฮียจะหลุดพ้นจากวัฏจักร loop ส้นตีนเนี้ย แฟนบอลคือแบบตอนนี้แม่งกลายเป็นว่าแบบ แฟนบอลแม่งทำใจแล้วอะเรื่องว่าแบบเดี๋ยวปีนี้แม่งก็โดน loop นี้อีกมันไม่ได้นะครับแมนยูทำได้ เจอลูตันบางคนเดี๋ยวต้องโดนล้อว่าเฮ้ยชนะแม่ลูตัน 1-0 จะดีใจเฮียดีใจดีใจไปเลยครับ3แต้มเหมือนกันนะครับมันคือจุดประกายอันแรกที่จะทำให้แมนยูกลับมาได้ ถ้าไม่มีแมตช์ที่คุณกลับมาชนะได้ไม่ว่าคุณจะชนะทีมอะไรมันก็ ไม่มีจุดเริ่มถูกไหมครับ ทีมเยอรมันน่ะเขาถึงชอบเอาพวกเด็กมาตบก่อนเปิดฤดูกาลอ่ะชอบถล่มเล่นสร้างขวัญกำลังใจก่อนผมว่าแมนยูสร้างกำลังใจไปก่อนนะครับ แต่จุดที่น่าอันตรายคือ ตัวรุกอ่ะ แม่งทำไม่ได้อีกแล้ว แล้วมันต้องเป็นลินเดเลิฟที่มายิงประตูนะครับแล้วถ้าวันนี้จังหวะนั้นมันเป็นจังหวะที่แบบอาจจะพลาดไปนะผมว่ามีโอกาสเลยนะที่วันนี้แมนยูจะไม่ได้ประตูอ่ะแล้วก็เป็น 0-0 ไปได้นะครับก็เสี่ยงอยู่นะครับแล้วก็เรามาขอขอบคุณสปอนเซอร์เรา น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง นี่แปลอังกฤษมานะครับ
ภาษาอังกฤษมาพูดไทยไม่ชัดเลย
เลยได้ภาษาอังกฤษมาหน่อยนะครับ น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน คอบอลคอช้างคอเดียวกัน อร่อยมากเลยครับท่านผู้ชมแล้วก็อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้นะครับไลฟ์คู่ลิเวอร์พูลกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเราจะแจกตั๋วไปดูฟุตบอลทีมชาติไทยเจอจีน ตบจีนสัก 5-0 ได้ไหมเป็นไปไม่ได้ฟัน ตีตัวเองก่อนตื่นก่อน คิดว่าไทยชนะไหม ถามใหม่
ในบ้านเราพี่
เฮ้ยใช่ในบ้านเราเดี๋ยวจีนมันก็รู้
ใช่ ปิดประตูตีแมว
ปิดประตูตีแมวแต่เราไม่ตีแมวเราปิดประตูกดแมวลงน้ำท่วม <laughs> ชนะได้แหละไม่ต้องห่วงผมว่าถ้า คนไทยอ่ะ ถ้าทีมชาติไทยเป็นหนึ่งเดียวกันนะสู้เต็มที่นะ แล้วแฟนบอลเชียร์กันเต็มๆนะผมว่าไทยไม่ชนะได้หมดอ่ะ
พี่จะไลฟ์หลังเกมไหมครับ
คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
ไลฟ์ครับ
ถ้าเราไม่ทะเลาะกันเอง ไลฟ์ครับ
ไลฟ์หลังเกม
ไลฟ์หลังเกมครับขอบคุณมากมันต้องไลฟ์อยู่แล้วว่าแมตช์ขนาดนี้ ผมก็อยากเห็นไทยได้ไป มวยโลกเอ้ยบอลโลกอุ้ยพูดอะไรไปเนี่ยกู
ตลกแล้
ล้อเล่น
ว
ขอบคุณมากนะท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วเจอใหม่คลิปหน้านะครับ ยินดีด้วยกับแฟนแมนยูนะครับ ฝันดีแล้วนะครับสวัสดีครับ